ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ วันที่ 24 นะคะ วันพุธที่ 24 เดือน 11 เนาะ แป๊บๆใกล้จะสิ้นเดือนอีกแล้วค่ะทุกคน ค่ะสำหรับ วันที่ 22 เนาะ เหมือนจะไม่เข้านะคะ ทุกคนที่ให้ 74 ไปอะค่ะ ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ มาดูวันพุธนี้ค่ะว่าจะได้อะไร วันพุธก็ ให้วิ่งรูท 5 หรือ 2 นะคะ ตัวเน้นเน้น 2 นะคะ วันที่ 24 เน้น 2 เนาะวันพุธแล้วก็ตัวกันคือหลัก 7 นะคะ ทุกคน ใครชอบ 7 ก็ลองตามดูนะคะ 2 หรือ 5 นะคะ จะวิ่งหรือรูทก็ได้ค่ะ มาดูตัวเจาะกันค่ะ ตัวเจาะหลัก 2 ก็จะมี 20 23 25 26 แล้วก็ 29 ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหลัก 2 นะคะ ส่วนหลัก 7 ก็หลัก 5 โทษทีค่ะ หลัก 5 ก็จะเป็น 51 53 54 แล้วก็ 57 58 นะคะ หลัก 5 ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ทุกคน ทุกคนก็เลือกดูนะคะ ตาม 7 ไว้หน่อยก็ดีค่ะ เพราะว่ามันเลื่อนหน้าออกไปแล้ววันที่ 23 เนาะ ผลออกน่าจะเป็น 880 นะคะ วันที่ 23 เนาะ คิดว่า 7 น่าจะมาค่ะของปกติเนาะ ทุกคนก็ตามดูนะคะ ค่ะ อันนี้ใบมัดรวม 3 นอยเลยนะคะ ทุกคน ค่ะ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางฮานอย ก็คนที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องเราด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ